ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ข้าจะให้ปืนใหญ่ของข้าเป็นคนเจรจาเอง เวลาผ่านไปเร็วจริงๆ ข้อมูลคือกุญแจสำคัญ
First blood!
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี โจมตี
ชีวิตของข้า ห้าเปอร์เซ็นต์คือโชคช่วย
An enemy has been defeated.
ส่วนที่เหลือปากกัดตีนถีบล้วนๆ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี โจมตีป้อมศัตรูเลย
มาที่เขตของข้าสิ เดี๋ยวข้าจะปกป้องเจ้าเอง
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ได้เวลาเก็บข้อมูลข้าจะให้ปืนใหญ่ของข้าเป็นคนเจรจาเอง
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Ultimate.
ชีวิตข้างถนนไม่ใช่เรื่องง่าย
ถอย โจมตี Dark Slayer
An enemy has been defeated.
ชีวิตของข้า ห้าเปอร์เซ็นต์ คือโชคช่วย ส่วนที่เหลือป่าแต่ตีนถีบล้วนๆข้อมูลคือกุญแจสำคัญ
ถอย
ได้เวลาเก็บข้อมูล
กำลังไป
มาที่เขตของข้าสิ เดี๋ยวข้าจะปกป้องเจ้าเอง
โจมตี
Ultimate.
ข้อมูลคือกุญแจสำคัญ
An ally has been defeated. Onslaught.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตัว ได้เลย
Onslaught. Bloodbath.
ข้าจะให้ปืนใหญ่ของข้าเป็นคนเจรจาเอง
Dominating. Your team has destroyed a tower.
ชีวิตข้างถนนไม่ใช่เรื่องง่ายเวลาผ่านไปเร็วจริงๆ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
พร้อมยิง
Dragon has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ได้เวลาเก็บข้อมูล ข้อมูลคือกุญแจสำคัญ มาที่เขตของข้าสิ เดี๋ยวข้าจะปกป้องเจ้าเอง
Your tower has been destroyed.
skill ultimate ยังไม่พร้อม ระวังพุ่มไม้ด้วย
Legendary! Double kill! Your team has destroyed a tower.
ข้าจะให้พี่ใหญ่ของข้าเป็นคนเจรจาเอง ได้เวลาเก็บข้อมูล
Legendary!
ฝากดูแลป้อมด้วย
Your team has destroyed a tower.
ถอย skill ultimate ยังไม่พร้อม
ชีวิตข้างถนนไม่ใช่เรื่องง่าย
Slayer has been defeated.
เตรียมตัวเดือดกันได้เลย
Legendary! Your team has destroyed a tower.
ชีวิตของข้าห้าเปอร์เซ็นต์คือโชคช่วย
An ally has been defeated.
ส่วนที่เหลือปากกัดตีนถีบล้วนๆพร้อมยิงได้เวลาเก็บข้อมูล
Dragon and Slayer have evolved.
ระวัง Dark Slayer ให้ที super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มาที่เขตของข้าสิ เดี๋ยวข้าจะปกป้อง
รวมตัว
Dark Slayer has been defeated.
เตรียมตัวเดือดกันได้เลย
Holy Dragon has been defeated.
An ally has been defeated.
skill ultimate
Enemy double kill!
ยังไม่พร้อม เรียก Dark Slayer ออก มาแล้ว
ได้เวลาเก็บข้อมูล ข้าจะให้ปืนใหญ่ของข้าเป็นคนเจรจาเอง ยิงถล่ม
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ชีวิตข้างถนนไม่ใช่เรื่องง่าย พร้อมยิง
Your team has destroyed a tower.
ถอย
เวลาผ่านไปเร็วจริงๆ
ป้องกัน อิกกี้ ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ
ข้อมูลคือกุญแจสำคัญ
Bloodbath.
พวกแกนี่ไม่ไหวเลยนะ
Shut down.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Enemy double kill. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ได้เวลาเก็บข้อมูล
Double kill.
สุดยอด
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Eight. Legendary! Victory!
Fight to